จอมนางคู่บัลลังก์ บทที่สิบสี่ ดูเหมือนทุ่งหญ้าเขียวขจี จะไม่อาจกลายเป็นแดนถิ่นดอกท้อนอกโลกีสำหรับพิงถิงได้เช่นกัน สียามเงาร่างซึ่งยืนนิ่งเงียบงันอยู่ตรงหน้าต่าง แฝงความอ่อนล้าอย่างสุดจะเอ่ย สกุณาขับขานพฤกษชาติหอมรวยรินใต้แสงอาทิตย์ได้สาบสูญร่องรอยสิ้นในความมืดมนแห่งราตรีกาลเมื่อมองด้วยแสงสว่างจากเปลวเทียนที่วูบไหวไม่อยู่นิ่ง ดอกไม้ลำต้นที่สั่นไหววูบวาบยิ่งเหมือนกรงเล็บอันแหลมคม น่าสะพรึงกลัว กำลังออกเสาะหาเหยื่อสามีของหยางเฟิ่งได้ออกเดินทัพไปแล้ว ผิงถิงอยู่ในส่วนลึกของจวนขุนทัพก็ยังได้ยินเหล่าบ่าวทาสรับใช้พากันกระซิบกระซาบถึงท่าทางอันองอาจห้าวหาญของท่านขุนทัพยามจากไป ในเสียงกระซิบอันแสดงถึงความเคารพเทิดทูนและคาดหวังนี้แฝงเร้นการคาดคะเนถึงผลลัพธ์ของการรบอย่างกระวนกระวายอยู่กี่ส่วนกันหนอ อย่าไปคิด หญิงสาวสั่นศีรษะสายตาผละจากดอกไม้ ลำต้นซึ่งมองเห็นรูปร่างไม่ชัดเจนด้วยความมืดเบนไปยังจันทร์กระจ่างกลางนภาแล้วพลันเหม่อลอยในทันที เรามาสาบานต่อจันทราจะไม่ทรยศกันชั่วนิรันดร์ น้ำเสียงทุ้มต่ำคนผู้นั้น ต่อจันทราไม่ทรยศ หัวใจเต้นกระหน่ำรัวแรงจนต้องรีบเอามือกุมอกกัดริมฝีปาก อย่าไปคิด ใจกลับนึกเคืองแค้นอย่างอ่อนแอ ตอนที่สาบานต่อจันทรานั้น แท้จริงท่านลวงหลอกข้าข้าทรยศท่าน ขณะที่ลอบปวดแปลบในใจที่ไกลตาได้ปรากฏแสงสว่างจุดหนึ่งไหววูบวาบ ผิงถิงเพ่งตามองไป โคมแดงขนาดเล็กใบหนึ่งได้ตรงใกล้เข้ามา จวบจนอยู่ห่างจากนางเพียงไม่กี่สิบก้าวจึงค่อยเห็นชัดตาว่าผู้ที่มาคือใคร ทำไมเจ้ายังไม่นอนอีกเล่า หยางเฟิ่งนึกไม่ถึงว่าตรงหน้าต่างจะมีคนอยู่จึงชะงักเท้าลงอย่างประหลาดใจพูดยิ้มยิ้ม ข้าสิควรเป็นฝ่ายถามทำไมถึงยังไม่นอนอีกเล่าหรือเจ้าบ้านอย่างข้าต้อนรับขับสู้ไม่ดีพอ มีตรงไหนไม่ถูกใจเจ้าหรือเปล่า พิงถิงเดินออกจากประตูห้องชำเลืองมองสาวใช้ที่ด้านหลังสหายรัก ซึ่งถือโคมเดินมาเป็นเพื่อนผู้เป็นนายสาว แล้วคลี่ยิ้มบางพลางจูงมือหยางเฟิ่งเข้ามาในห้อง ไม่ได้คุยกันให้เต็มอิ่มมานานแล้ว คืนนี้แขกอย่างข้าจะขอรั้งเจ้าบ้านไว้ละนะ สองสาวนอนเบียดกันอยู่บนเตียงอย่างสนิทสนมเหมือนเช่นเมื่อสมัยก่อน ผิงถิงถามเบาๆดึกป่านนี้แล้วยังจะจุดธูปบนบานอีกหรือ หลายวันที่เขาจากไปข้านอนไม่หลับเลยสักคืน หยางเฟิ่งดูเหนื่อยล้าไม่ใช่น้อย ถอนหายใจเบาๆ เอนกายพิงหมอนนุ่ม ถูไถใบหน้าครึ่งดวงกับผ้าต่วนเนื้อลื่นของหมอน แล้วหันมามองพิงถิงอย่างขัดเขินน่าเอ็นดู ราวกับเด็กหญิงตัวน้อย เจ้าห้ามยิ้มเยาะข้านะ ผิงถิงอดใจไม่ไหวต้องอมยิ้มออกมาจริงๆ เหลือบตามองเพื่อนรักโดยไม่เอ่ยอะไร หยางเฟิงเห็นนางอมยิ้ม ก็ยันตัวท่อนบนขึ้นมาหยิกเบาๆ บอกแล้วไงว่าห้ามยิ้ม การคิดถึงสามีไม่ใช่เรื่องที่ไม่อาจพบหน้าผู้คนสักหน่อย ข้ายิ้มนิดหน่อยจะเป็นไรไป ได้ยินว่าก่อนจะออกเดินทัพ ท่านขุนทัพถูกฟู่เหรินออดอ้อนหนักจนต้องสัญญาว่าจะต้องเขียนจดหมายกลับมาหาที่บ้านทุกวันเลยเชียว มีเรื่องแบบนี้จริงหรือเปล่า ใบหน้าขาวนวลของหยางเฟิงแดงก่ำในพริบตา เจ้ายังจะยิ้มอีก ถ้ายังยิ้มอีกข้าจะกลับห้องไปละ ผิงถิงยังคงอมยิ้มอยู่ดังเดิม หยางเฟิงจนปัญญาจะจัดการจึงได้แต่มองเพื่อนรักตาเขียว แล้วทิ้งตัวลงนอนอีกครั้ง เสียงหัวเราะสดใสระรื่น ไหลแผ่วเบาอยู่ในห้อง สนอโสดดังผุน้ำไหลซอกซอนกลางคีรี ทั้งสองเหมือนหวนกลับไปสู่อดีต พากันหัวเราะออกมาอย่างเต็มที่ แต่แล้วหยางเฟิงกลับถอนหายใจ ตั้งแต่เป็นฟูเหรินท่านขุนทัพข้าไม่เคยได้หัวเราะแบบนี้อีกเลย ประโยคเดียวนี้ได้เก็บช่วงเวลาในอดีตอันปราศจากความทุกข์กังวลกลับเข้าสู่ถุงแห่งความทรงจำจนหมดสิ้น พิงถิงสลายรอยยิ้มโดยไม่รู้ตัว ก้มหน้าลงหุบปากนิ่ง หยางเฟิงลังเลอยู่ครู่ใหญ่ค่อยเอ่ยถามออกมาเบาๆ ออกรบครั้งนี้เขาสองคนจะปะทะกันในสนามรบหรือไม่ และแล้วประเด็นที่ไม่อยากเอ่ยถึงมากที่สุดก็มาเยือนจนได้ อากาศภายในห้องหนักอึ้งในบัดดล หยางเฟิ่งไม่ยอมเผชิญหน้าเพื่อนรัก พลิกกายหันหน้าเข้าหาฝาผนังถามต่อว่า หากเขาสองคนปะทะกันใครจะชนะ การศึกไม่แน่นอน แพ้ชนะต้องดูกาละฟ้า ชัยภูมิ มนุษย์ประสาน ข้า ข้าไม่รู้ หยางเฟิ่งนิ่งเงียบงันไปชั่วครู่ ค่อยถามเสียงเข้มอีกครั้ง หากไม่เอ่ยถึงกาละฟ้า ชัยภูมิ มนุษย์ประสาน มองกันแต่ความสามารถของจอมทัพ เจออินกับฉูเป่ยเจียผู้ใดชนะ ผิงถิงสายหน้าเช่นเคย สายตาทอดมองไปยังกิ่งใบที่สายไหวไปมานอกหน้าต่าง เจ้านี่นะจะให้ข้าตอบอย่างไรเล่าฉูเป่ยเจียเป็นขุนพลของตงหลินมีกลยุทธ์ในการรบทัพจับศึกเฉพาะตัวอยู่ส่วนสามีเจ้าก็เป็นถึงยอดขุนพลของเป่ยม่อแต่ข้ายังไม่เคยได้เห็นฝีมือของเขาแล้วจะให้คำตอบเจ้าได้อย่างไร นางอยากจะโค้งริมฝีปากเป็นรอยยิ้ม ที่จะช่วยทำให้เพื่อนรักค่อยสบายใจขึ้นแต่พยายามจนสุดความสามารถแล้วก็ยังไม่อาจเข็นรอยยิ้มนั้นออกมาได้แม้แต่น้อย จันทราที่นอกหน้าต่างท่านไม่ควรจะใจดำเช่นนี้เลยท่านเป็นพยานแก่คำหวานของคู่รักและทอดมองหยาดโลหิตกระเซ็นซ่านในสนามรบอย่างเฉยเมย ไส้เทียนส่งเสียงดังเปรี้ยผิงถิงหันศีรษะไปมองเทียนทันใดนั้นสายลมได้โชยพัดเข้ามาทางหน้าต่างดังอคันตุกะไม่ได้รับเชิญเปลวเทียนสั่นไหวเบาบางพลันสว่างวูบกว่าเดิมมากไหววาบอีกครั้งแล้วดับลง ในความเงียบสงัดชั่วอึดใจ ราตรีการอันมืดมิด ได้กดทับลงใส่หญิงสาวทั้งสองประหนึ่งผืนม่านอันหนักอึ้ง พิงถิง หยางเฟิงกล่าวอย่างหม่นเศร้า เจ้าไม่ยอมบอกมาตามความเป็นจริงสินะ พิงถิงตกตะลึงเอามือยันขอบหมอนลุกขึ้นนั่งถามอย่างร้อนใจ หยางเฟิงอย่าจะพูดเช่นนั้นเล่า หยางเฟิงนอนหันหน้าเข้าด้านในเอาแต่นิ่งเงียบงันพิงถิงเห็นไหล่บอบบางของเพื่อนรักสั่นสะท้าน ราวกับกำลังฝืนข่มกลั้นเสียงสะอื้นก็รีบพูดว่า เจ้าอย่าร้องไห้สิการศึกเป็นเรื่องใหญ่สุดวิสัยที่พวกเราจะไปบังคับอะไรได้สวรรค์ต้องคุ้มครองสามีของเจ้าให้กลับมาอย่างปลอดภัยแน่นอน หยางเฟิง เจ้าเจ้าบอกเองว่าพวกเรายุ่งอะไรไม่ได้ไม่ใช่หรือ สองไหล่ของหยางเฟิงยิ่งสั่นสะท้านอย่างรุนแรงนางหนักแน่นเยือกเย็นเสมอมาไม่เคยเลยที่จะเสียกิริยาเช่นนี้ผิงถิงอดร้อนใจไม่ได้พยายามเอ่ยปลอบอย่างอ่อนโยนคุกเข่าลงที่ข้างกายเพื่อนรักหมายจะพลิกตัวนางให้หันมาเผชิญหน้ากับตน ฉับพลันนั้นหยางเฟิงได้ลุกพรวดขึ้นนั่งอย่างปุบปับหันหน้ามามองพิงถิงสองแก้มเต็มไปด้วยคราบน้ำตา พิงถิงยังไม่ทันหายตกใจเอ่ยเรียกเบาๆ หยางเฟิง หยางเฟิงไม่ตอบนางลงจากเตียงอย่างรวดเร็วจากนั้นสองเข่าอ่อนยวบคุกเข่าลงกราบเพื่อนรัก พิงถิงยิ่งตกตะลึงหนักกว่าเดิมกระโดดลงจากเตียงรั้งร่างเพื่อนสาวขึ้นมาถามอย่างร้อนใจ เจ้าทำแบบนี้หมายความว่าอย่างไร หยางเฟิงกลับตั้งใจเด็ดขาดไม่ยอมลุกขึ้นนางขยุ้มแขนเสื้อเพื่อนรักทั้งคุกเข่าเงยหน้าขึ้นอย่างเด็ดเดี่ยวถามเสียงเศร้าสร้อย พิงถิงเจ้าไม่เข้าใจจริงๆนะหรือ พิงถิงยืนนิ่งงันในตาดำขลับจ้องมองเพื่อนรักแน่วนิ่ง หากกระทั่งเสี่ยวจิ้งอานหวางยังไม่อาจต่อกรได้ละก็ เจ๋ออินมีหรือจะรับมือฉูเป่ยเจียที่บุกมารุกรานทั้งเพลิงโทสะได้ หยางเฟิ่งร่ำไห้อ้อนวอนทีละคำทีละคำคว้ามือพิงถิงเอาไว้พูดทั้งน้ำตา เจ้าสามารถทำให้ฉูเป่ยเจียสาบานว่าจะไม่รุกรานกุยเล่อเป็นเวลาห้าปีได้แล้วมีหรือจะไม่สามารถทำให้ฉูเป่ยเจียถอนทัพออกไปจากเป่ยม่อ หยางเฟิ่งข้า พิงถิงก้าวถอยหลังสุดนั่งลงบนเตียงอย่างหดหู่เมินหน้าหนีไปอีกทาง ข้าทำไม่ได้ นางไม่อาจเผชิญหน้าฉูเป่ยเจียได้หยางเฟิ่งมีหรือจะเข้าใจความรู้สึกของนาง ผู้ชายคนนั้นแม้จะไม่ได้อยู่ตรงหน้าก็ยังตามมาพัวพันนางในความฝันไม่ได้หยุดยั้งพรากหัวใจไปจากนางทุกเวลานาทีทำให้นางต้องหลั่งน้ำตาอย่างไม่ขาดสาย พิงถิงข้าขอร้องละ แววตาขอร้องของเพื่อนรักทำให้พิงถิงหนาวเยือกไปทั้งตัว นางไม่อาจทนเห็นดวงตาซึ่งมักทอประกายอ่อนโยนฉลาดเฉลียวเป็นเนืองนิดคู่นี้ปรากฏประกายสิ้นหวังได้แต่พิงถิงยังคงส่ายศีรษะอยู่ดี ไม่ได้ ในตาดำขลับสั่นระริกสองคู่เพ่งมองกันแน่วนิ่งลมหายใจชะงักงันโดยพลัน หยางเฟิ่งเหม่อมองสหายรักอยู่พักใหญ่ก่อนจะยิ้มออกมาอย่างหม่นเศร้า ไม่โทษเจ้าหรอกพวกผู้ชายการศึกกิจแคว้นเป็นเรื่องใหญ่ยังไงข้าก็ทำใจเรื่องนี้สู้เจ้าไม่ได้ นางหัวเราะออกมาเบาๆน้ำตาไหลพรากลงเป็นทางสองมือกุมลงบนท้องน้อยอย่างอ่อนโยนพิงถิงเห็นสีหน้าของเพื่อนรักผิดปกติหัวใจก็สะดุดวูบทันทีเอ่ยถามอย่างตระหนก หยางเฟิ่งหรือว่าเจ้า สายตาตกลงมองท้องน้อยที่ยังไม่ปรากฏร่องรอยของเพื่อนรัก หยางเฟิ่งกัดฟันแน่นพยักหน้าเล็กน้อยพิงถิงถอนหายใจยาวเอนกายลงพิงพนักหัวเตียง สุดท้ายแล้วพวกนาง นางกับหยางเฟิ่งก็ไม่อาจวางตัวอยู่วงนอกจนได้ วิการอำลาสายลมค่อยๆจรจากหยาดน้ำค้างเริ่มจับตัว ยามตะวันแดงโรดเริ่มเยี่ยมหน้าเบื้องบูรพาทิศทอทาบเพิ่มสีสันอันเพลิดเพลินแก่วังหลวงอันเคร่งขรึมของเป่ยม่ออีกหนึ่งชั้นนั้นเป่ยม่อหวางได้ตื่นขึ้นแล้ว เป่ยม่อหวางนอนหลับไม่ค่อยสนิทนักเขานอนไม่หลับมาหลายวันแล้วนับตั้งแต่ทัพใหญ่ของตงหลินยกมาประชิดชายแดนเป่ยม่อหวางก็นอนหลับได้น้อยลงทุกวันทุกวัน เหมือนเช่นชายแดนของเป่ยม่อที่ถอยร่นเข้ามาใกล้เมืองหลวงมากขึ้นทุกวันทุกวัน เมื่อวานนี้มาเร็วได้ส่งข่าวจากด้านกองทัพมาให้ว่าไม่กี่วันก่อนฉูเป่ยเจียเริ่มบุกโจมตีเมืองอีกครั้งพลทหารเป่ยม่อตลอดจนแม่ทัพนายกองต่างล้มตายเป็นใบไม้ร่วง เจ๋ออินต้องอาบเลือดสู้ศึกอย่างสุดกำลังกว่าจะสามารถรักษาเมืองชายแดนคานปู้เอาไว้ได้แต่ด้วยกำลังทหารของทัพเป่ยม่อในเวลานี้แทบเป็นไปไม่ได้เสียแล้วที่จะต้านรับการบุกโจมตีเมืองในครั้งหน้าการสูญเสียคานปู้ขึ้นอยู่กับว่าจะช้าหรือเร็วเท่านั้น หากทัพตงหลินยึดครองคานปู้สำเร็จจะเท่ากับว่าได้รับเส้นทางสายใหญ่สำหรับมุ่งตรงสู่เมืองหลวงเป่ยหยาลี เป่ยม่อวิกฤตแล้วหยางเฟิ่งมาขอเข้าเฝ้าตั้งแต่เช้านางสวมชุดสตรีสูงศักดิ์ซึ่งเป่ยม่อหวางประทานให้กับมือหลังจากก้มลงกราบถวายบังคมแล้วหยางเฟิ่งจึงค่อยลุกขึ้นยืนอย่างแช่มช้าเอ่ยว่า วันนี้หยางเฟิ่งนำคนผู้หนึ่งมาเข้าต้าหวางเพคะ เป่ยม่อหวางโปรดปรานให้ความเมตตาต่อเจ๋ออินซึ่งเป็นขุนนางคนสำคัญเสมอมาเวลานี้เจ๋ออินตัวอยู่ชายแดนเขาจึงยิ่งเผื่อแผ่ความเมตตามาถึงภรรยาของเจ๋ออินด้วยเช่นกัน เป่ยม่อหวางยิ้มอย่างปราณีให้หยางเฟิ่ง อ้อใครกันหรือจึงได้สำคัญถึงเพียงนี้ต้องให้เจ้าเป็นผู้ชักนำเข้ามาพบ หยางเฟิ่งพูดเสียงอ่อน ต้าหวางปราดเปรื่องนักคนผู้นี้เฉลียวฉลาดมากไหวพริบสถานการณ์รบที่ชายแดนอาจพลิกผันเพราะนางก็เป็นได้ นับตั้งแต่ติดตามเจ๋ออินกลับมายังเป่ยยาลีหยางเฟิ่งก็ได้กลายเป็นหญิงสูงศักดิ์ผู้ทรงอิทธิพลภายในราชสำนักเป่ยม่อเนื่องจากนางมีราศีแห่งความสูงศักดิ์อยู่ในตัวโดยธรรมชาติทำให้เป็นที่ประทับใจอย่างยิ่งแก่ผู้ที่ได้พบหน้า เป่ยม่อหวางเคยได้ฟังคำบอกเล่าเกี่ยวกับอุปนิสัยของนางมาจากเจ๋ออินอยู่ก่อนแล้วทราบว่านางไม่นิยมคุยโวโอ้อวดการที่นางกล้าพูดออกมาดังนี้หมายความว่าจะต้องมีความมั่นใจอย่างน้อย เจ็ดถึงแปด ส่วนจึงอดกล่าวอย่างตกตะลึงไม่ได้ ผู้ใดกันที่มีความสามารถถึงเพียงนี้รีบไปเรียกเข้ามาเถิด หยางเฟิ่งกลับไม่รีบร้อนแต่อย่างใดคุกเข่าลงก้มหน้ากล่าวว่า ต้าหวางโปรดประทานอภัยคนผู้นี้แซ่ปายนามพิงถิงเป็นสหายสนิทที่โตมาด้วยกันของหยางเฟิ่งเพคะ เดิมทีนางไม่คิดจะยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้แต่เพราะถูกหยางเฟิ่งเพียรอ้อนวอนขอร้องจึงได้รับปากยอมช่วยเหลือแต่ก็ตั้งเงื่อนไขมาสามข้อเช่นกัน ว่ามา เพคะ หยางเฟิงเอ่ยคำ ข้อแรก นางจะให้ความช่วยเหลือก็เฉพาะเมื่อเป่ยม่อถูกลุกรานเท่านั้นหากวันใดตงหลินพ่ายแพ้ถอยทัพไปนางจะถอนตัวในทันทีและจะไม่มีความเกี่ยวข้องใดๆกับเป่ยม่ออีก เป่ยม่อหวางไม่ได้ถือสาต่อเงื่อนไขข้อนี้แต่อย่างใดเพราะชายแดนแทบจะรักษาเอาไว้ไม่ได้อยู่แล้วเขามีหรือที่จะยังมีใจคิดรุกไล่โจมตีตงหลินอยู่อีกจึงพยักหน้าเอ่ยตอบอย่างยินดี เป่ยม่อของข้าไม่ได้มีจิตที่คิดรุกรานแคว้นอื่นแต่อย่างใดประเด็นนี้ไม่จำเป็นต้องกังวล ข้อที่สองไม่ว่าผู้ใดในเป่ยม่อต่างห้ามมิให้สืบอย่างความเป็นมาของนางทั้งสิ้น เรื่องนี้ ยามนี้สี่แคว้นรบพุ่งกันแต่ละแคว้นล้วนมีไส้ศึกแทรกซึมอยู่ทั้งสิ้นหากผู้เป็นต้าหวางคิดจะใช้คนก็จำเป็นต้องตรวจสอบประวัติความเป็นมาโดยละเอียดไม่เช่นนั้น หากประมาทจนปล่อยให้ไส้ศึกแฝงกายเข้ามาอยู่ในศูนย์กลางการปกครองได้มิเท่ากับเป็นการทำลายแคว้นของตนให้พินาศหรอกหรือ ไปพิงถิงผู้นี้เป็นยอดคนจากสารทิศใดกันจึงได้ทำตัวลึกลับปานนั้น เนื่องจากอีกฝ่ายเป็นคนที่หยางเฟิงพามาเป่ยม่อหวางจึงไม่สะดวกที่จะกล่าวตอบโต้ออกไปตรงๆแต่ก็อดรู้สึกไม่พอใจอยู่บ้างไม่ได้เช่นกันหยางเฟิงดูสีหน้าของเป่ยม่อหวางออกจึงเอ่ยเบาๆต้าหวางไม่จำเป็นต้องกังวลหรอกเพคะสหายของหม่อมฉันคนนี้มีเรื่องในอดีตที่ทำให้ปวดร้าวใจอยู่ จึงไม่ต้องการให้ผู้ใดทราบความเป็นมาของนางแต่นางไม่ใช่ไส้ศึกอย่างแน่นอนเรื่องนี้หยางเฟิงขอเอาชีวิตของทุกคนในจวนขุนทัพเป็นประกันได้ เมื่อนางกล่าวเช่นนี้เป่ยม่อหวางจึงค่อยวางใจลงได้แต่ปากกลับทำเป็นพูดกลั้วหัวเราะว่าการใช้คนให้เหมาะกับงานเป็นความรับผิดชอบของต้าหวางเรื่องเชื่อถือได้หรือไม่นั้นเปิ่นหวางเพียงแค่มองก็ดูออกแล้วยายต้องใช้ชีวิตทุกคนในจวนขุนทัพมาค้ำประกันเงื่อนไขข้อที่สามคืออะไรหรือ หยางเฟิงกล่าวว่า หากต้าหวางประสงค์จะให้นางช่วยคลี่คลายวิกฤตการณ์ให้เป่ยม่อก็จำเป็นต้องปฏิบัติตามที่นางกล่าวทุกประการโดยห้ามแก้ไขใดๆทั้งสิ้น นี่เท่ากับเป็นการวางความอยู่รอดของเป่ยม่อเอาไว้ในมือคนนอกเลยทีเดียวเป่ยม่อหวางหุบยิ้มนิ่งเงียบงัน ผ่านไปครู่ใหญ่จึงค่อยกล่าวอย่างเย็นชา หากนางต้องการอำนาจคุมทัพของเป่ยม่อเปิ่นหวางก็ต้องมอบตราอาญาสิทธิ์จอมทัพให้นางอย่างนั้นหรือ มิคาดหยางเฟิงกลับกล่าวขึ้นทันทีว่า อำนาจคุมทัพคือหนึ่งในสิ่งที่นางจะร้องขอเพคะหยางเฟิงขอให้ต้าหวางมอบอำนาจคุมกองทัพชายแดนแก่พิงถิงนางจะต้องมีวิธีทำให้กองทัพตงหลินถอยทัพออกไปอย่างแน่นอนเพคะ เป่ยม่อหวางหน้าเปลี่ยนสีโดยพลันแต่เพราะเห็นแก่หน้าเจออินจึงฝืนใจยิ้มพลางกล่าวว่า สหายของเจ้าผู้นี้ช่างคุยโตเสียจริง จอมทัพของตงหลินคือยอดขุนพลชูเป่ยเจียผู้เลื่องลือชาเทียวนะกระทั่งเจออินสามีของเจ้ายังไม่กล้าประมาทศัตรูแล้วนางเป็นแค่ ใจกระตุกวูบโดยพลันถามแทรกขึ้นว่า เป็นสตรีหรือ เพคะ เป่ยม่อหวางยิ่งไม่เห็นด้วยเข้าไปใหญ่เอนกายพิงพนักบัลลังก์โบกมือกล่าวว่า เป็นแค่สตรีผู้หนึ่งมีหรือจะมีความสามารถสูงส่งถึงเพียงนี้ เอาเถิดให้เปิ่นหวางปูนบำเหน็จแก่นางสักหน่อยก็แล้วกันแล้วให้นางกลับบ้านไปซะ น่าขำสิ้นดียามวิกฤตที่ทัพศัตรูประชิดชายแดนเช่นนี้มีขุนนางใหญ่ตั้งมากมายแค่ไหนที่รอรายงานกิจของแคว้นต่อเขาแต่ตัวเขากลับมาเสียเวลาฟังคำพูดของสตรีที่ไร้ประสบการณ์ความรู้เสียได้ หยางเฟิ่งก้มหน้านิ่งอยู่ชั่วครู่ทราบดีว่าหากไม่บอกกล่าวให้กระจ่างชัดก็อย่าหวังเลยว่าจะได้รับการสนับสนุนจากเป่ยม่อหวางและหากสูญเสียการช่วยเหลือจากพิงถิงชีวิตของสามีนางมิอันตรายดอกหรือ หญิงสาวกัดริมฝีปากโดยพลันแล้วพูดว่า ต้าหวางโปรดฟังประโยคสุดท้ายที่หม่อมฉันจะกล่าวด้วยเถิด เป่ยม่อหวางไม่อยากให้นางต้องกระอักกระอ่วนจึงพยักหน้าเอ่ยอย่างใจกว้าง ว่ามาเถิด หยางเฟิ่งลังเลอยู่ชั่วแล่นก่อนจะเดินเข้าไปใกล้กระซิบเบาๆที่ข้างหูของเป่ยม่อหวาง เรื่องนี้หม่อมฉันเคยรับปากพิงถิงเอาไว้ว่าจะไม่แพร่งพรายให้ผู้ใดทราบแต่เนื่องจากเกี่ยวพันถึงความอยู่รอดของเป่ยม่อหยางเฟิ่งจึงมิอาจไม่พูด ต้าหวางอย่าได้ดูเบาพิงถิงเชียวนะเพคะ ฉูเป่ยเจียถึงพร้อมทั้งสติปัญญาและความสามารถแม้แต่เจ๋ออินก็ไม่แน่ว่าจะเป็นคู่ต่อกรของเขาได้ แต่พิงถิงจะต้องสามารถกำราบฉูเป่ยเจียได้อย่างแน่นอน ใหญ่จึงกล่าวเช่นนี้ เพราะพิงถิงคือผู้ที่บีบให้ฉูเป่ยเจียต้องทำสัญญากับกุยเลอร์ว่าจะไม่รุกรานกุยเลอร์เป็นเวลาห้าปีเพคะ เป่ยม่อหวางสถานเฮือกหันควับมาจ้องหยางเฟิ่งเขม็งทันทีหยางเฟิ่งไม่หลบเลี่ยงสายตาของเป่ยม่อหวางแม้แต่น้อยพยักหน้าอย่างแช่มช้ากล่าวเบาๆฉูเป่ยเจียได้ปักใจรักในตัวพิงถิงแล้วขอเพียงเขาทราบว่าพิงถิงอยู่ในกองทัพเป่ยม่อเขาจะต้องเกรงขว้างหนูหวั่นพ่ายชนะ ไม่กล้ายกทัพบุกโจมทัพเป่ยม่ออย่างเต็มกำลังแน่นอน เมื่อเป็นเช่นนี้เจ๋ออินจึงมีโอกาสชนะมากยิ่งขึ้นเพคะ ถ้าเกิด ถ้าเกิดฉูเป่ยเจียไม่คำนึงถึงรักเก่าอย่างนั้นหยางเฟิ่งสะอึกนิ่งสีหน้าหม่นหมองกล่าวเบาๆใหญ่ต้าหวางจึงถามคำถามอันโหดร้ายต่อหยางเฟิ่งเช่นนี้ออกมาได้เล่าเพคะ นางนึกถึงพิงถิงที่รออยู่นอกท้องพระโรงหัวใจพลันเจ็บปวดราวถูกบิดฝืนกลั้นน้ำตากัดฟันเอ่ยว่า ขอต้าหวางโปรดเรียกตัวพิงถิงเข้าเฝ้าเดี๋ยวนี้เลยเพคะเรียกตัวไปพิงถิงเข้าเฝ้า เรียกตัวไปพิงถิงเข้าเฝ้า เสียงร้องตะโกนบอกต่อกันไปเป็นทอดๆจนไปถึงตัวพิงถิงที่รออยู่ในตำหนักข้าง พิงถิงวางถ้วยชาที่เย็นไปนานแล้วลง จัดเสื้อผ้าเล็กน้อย ถอนหายใจยาวแล้วก้าวออกจากตำหนักข้าง เดินมุ่งหน้าไปยังท้องพระโรง ซึ่งเป่ยม่อวางประทับอยู่อย่างเยือกเย็น ใต้หล้านี้มีที่ใดบ้างหนอที่สามารถหลบเลี่ยงจากการรบราได้อย่างแท้จริง สุดท้ายนางก็ถูกม้วนเข้าสู่การเมืองการทหารของเป่ยม่ออย่างเป็นทางการจนได้